โอเคครับ วันนี้ผมก็มาซ้อมที่สนามซ้อมศรีสมานนะครับ หลังจากที่ไปลุยมา2รอบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก็มีรถพี่บีนะครับคันหนึ่งเกิดอาการ ใส่เกียร์ไม่เข้านะครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเฟืองหมุนนะมันก็หมุนตลอด
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคันนี้
ผมว่าไม่ใช่คลัตช์ แต่เป็นไอ้แกนเกียร์
เป็นไรครับ
แกนเกียร์น่าจะ
เกียร์ไม่ลงครับ
เกียร์ไม่ลง
ไอ้ดาวกระจายไม่สึก แต่ไอ้แกนอะ อาจจะลูด เพราะมันเป็นอาการยอดฮิตของตัวนี้เลยฮะ
อย่างเงี้ยจริงๆแค่นี้จังหวะแค่นี้มันก็ลงแล้วเกียร์
ใช่มันต้องลงแล้ว ดาวกระจายมันทำงานตลอดเวลาเลยเนี่ย
เปิดฝาข้างเหรอ
ไม่เทแล้วเอาน้ำกลับบ้านด้วย
หลังทำการแก้ไขโดยช่างป๋องครับ
ไม่น่าจบที่นี่ครับ
ร้อนร้อนร้อน ไม่น่าจะจบอะ
ประเด็นคือจะกลับบ้านยังไงนี่แหละครับ
เนี่ยเกียร์หก เกียร์มันนั่นนะพี่แม่งแต่แม่งไม่เข้า
ทำไว้สักเกียร์3ได้ไหม
ไม่ได้ เฟืองมันหมุนตลอดมันไม่ล็อกขาเกียร์ให้เปลี่ยน ขาเกียร์มันไม่เปลี่ยนเกียร์
ไอ้ตัวนี้แบบตัวเกี่ยวเกียร์ป่ะ
ตุ๊กตาป่ะ ไม่ตุ๊กตาไม่สึกไอ้ดาวกระจายไม่สึก
ไม่ใช่ ดาวกระจายอ่ะไอ้ที่มันเป็นตัว มือเปลี่ยนเกียร์ใช่ป่ะแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นขาตัวเนี้ยมันไม่ดันเปลี่ยนเกียร์
เขากำลังคุยเรื่องนินจากันอยู่นะครับมีดาวกระจายด้วยเมื่อกี้ เราไม่ค่อยรู้เรื่องรถ จะไปส่งพี่บีกันนะครับที่ Honda Big Wing ว่ารถพี่บีนี้ขับได้เกียร์6เกียร์เดียวเดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์กันเลย ตอนนี้เราก็ มาถึงศูนย์ Honda Big Wing แล้วนะครับ ก็ยกขโยงกันมาเลยครับเฮ้ยนี่มี 450L รถให้เทสทั้งนั้นนะครับ จะขับคันไหนครับ งั้นเราก็หาที่จอดกันครับ เดี๋ยวผมจะจอดข้างๆคันนี้นะครับ เพื่อถ่ายรูป อันนี้เรายกขยงกันมาเลยนะครับวันนี้
ครับ
เป็นไรครับรถ
เกียร์เป็น automatic ครับขับได้เกียร์เดียวเกียร์หก
ไม่เราต้องเดินเข้าไป บอกข้างในเปล่า
ใช่พี่เดี๋ยวผมขอ
คันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูเข็มไมล์หน่อย
4,300
4,300 เกียร์ไปแล้วนะครับ 300L ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ถึงมือหมอแล้ว โอเคครับ
ครับ
เป็นยังไง
วันของบีครับ
พี่ผมอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าวันของผมวันนี้ สุดยอด <laughs> ลงน้ำก็ลง
แล้วคาดว่าจะต้องเสียอะไรยังไงบ้าง
ไม่หาย คาดว่าเสียอะไรก็คงจะต้องเปลี่ยน ตัวเกียร์ครับ หน้าต้องทิ้งไว้ให้เขาทำ
เดี๋ยวยังไงก็เราก็มาอัปเดตอาการอีกทีนะว่าโดนอะไรไปบ้างค่าใช้อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้เขาแจ้งมาเดี๋ยวผมแจ้งไป
อ่า อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงว่า
ใช่
เพิ่งจะ4,300เอง
โอเค ตอนนี้ก็ฝากไว้ที่มือหมอกัน
ใช่ครับเราจะ ไม่ยุ่งกับเขา
ใช่ใช่
เสียใจอยู่นิดนึง4,300
อืม
ไม่เปลี่ยนหรอกดูสภาพว่าจะให้เปลี่ยน
ก็